สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วค่ะยายsonnyจะทำหมูกรอบกันจ้ะ เห็นไหม หมูกรอบกำลังเดือดปุดปัดปุดปัด ข้าวต้มผัดจ้ะ หมูกรอบ เรามีขั้นตอนนะคะเอาเอาหมูไปต้มประมาณ เจ็ดนาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่หมู ทีนี้พอมาซับซับหมูให้มันแห้งแล้วก็เอาเกลือทาทานะคะ ที่เรามากรีดเป็นตาตาแล้ว เสร็จแล้วก็ เอาไอ้เกลือใส่จ้ะ เมื่อต้มเจ็ดนาทีเสร็จแล้วแล้วก็เอาเกลือใส่เสร็จแล้วก็มาแช่น้ำส้มสายชูประมาณเจ็ดไปห้านาทีเสร็จแล้วก็มาทอดจ้ะ ทอดไฟอ่อนนะคะ เป็นขั้นตอน ทอดไฟอ่อน ทอดพอเหลืองๆจ้ะ เสร็จแล้วพอมันสุกแล้วก็จะเอาไปใส่ช่องฟิตเอาไว้ยี่สิบนาที เสร็จแล้วค่อยมาทอดไฟแรงจ้ะ มันเป็นขั้นตอนสุดท้าย เห็นป่ะจ้ะ หมูเราเนี่ย ก็หลายขั้นตอนอยู่นะ ที่แรกก็ต้มก่อน แล้วที่ต้มมากกว่าเจ็ดนาทีให้มันสุกอะเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาเช็ดให้แห้ง แล้วก็ชูซับให้แห้ง เสร็จแล้วก็มาทาเกลือ แล้วก็ตามด้วยแช่น้ำส้มสายชู ท่วมหนังหมู เสร็จแล้วก็มาทอดนี่แหละจ้ะ ทอดไฟอ่อน ทอดไฟอ่อนเสร็จแล้วก็พอมันเหลืองๆเสร็จแล้วก็ไปใส่ฟิตเอาไว้จ้ะ ใส่ฟิตเอาไว้เสร็จแล้วก็มาทอดไฟแรงนั่นคือขั้นตอนสุดท้าย โอเคนะคะพี่น้อง เรียกว่าทำหมูกรอบจ้ะ จะกรอบเสด็จขนาดไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่มันสุกแล้วจ้ะ ใกล้จะใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะ มันเหลืองแล้วเห็นปะ ใกล้จะใช้ได้แล้ว นี่ก็ทำหลายเมนูนะคะ วันนี้ก็เลย ทั้งจะทำไอ้ข้าวต้มผัดจ้ะ นี่กำลังนึ่งข้าวอยู่ ปกติเราจะผัดเอาเนาะแต่เรานึ่งเอา นี่ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ ทำให้คุณสานะคะ เมนูเนี้ย เหลืองๆที่ว่าไอ้ทอดหมูกรอบเนี่ย ให้เขาได้ลองกิน เพราะว่าเขาเคยกินแต่ไอ้เขาไปอบใน ตู้ไอ้ ที่ใต้ของเตาทำกับข้าวนี่จ้ะเขาจะไปอบอย่างนั้น เมื่อหน้าคริสต์มาสก็จะกินแบบนั้น แต่ทีนี้ดิฉันนี่ก็เลยทำสูตรของคนไทยเผื่อเขาจะติดใจนะ มันจะกรอบ ฟ้าสะเทือนเลยจ้ะ เห็นป่ะจ้ะ เดี๋ยวคอยดูนะมันจะอร่อยต่างกับของเขาขนาดไหนเผื่อเขาจะติดใจสูตรของเมืองไทยเราเนาะพี่น้อง
Du må ta klokke du også. Klokke for å stå opp klokka åtte.
อืม
Nei, kanskje mer, kanskje sju.
อืม
Men du må, vi kan ikke kanskje våken klokka ti. Å.
ใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่ช่องฟิตทีนี้พอมันได้แล้ว มันก็จะ ให้ดูใกล้ๆนะ
Mm.
จะเหลืองๆแล้วจ้ะ ทอดประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ทอดให้สุกนะ เสร็จแล้วก็จะเอาแรป พันรอบจานไว้เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ฟิตเอาไว้ยี่สิบนาที ช่องฟิตนะจ๊ะ โอเคใกล้จะใช้ได้แล้วจ้ะ โอเคนะคะพี่น้อง พอมันเหลืองแล้วก็เอาเข้าไปในฟิตจ้ะ ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเข้าในฟิต แล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มาทอดไฟแรง อันนั้นเป็นอันสิ้นสุดค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายอันนั้นนะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานทุกอาชีพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า